สวัสดีครับนักเรียนนะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็จะทำต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ซึ่ง EP ที่แล้วเนี่ยเรามีการกำหนดคะแนนถูกไหมEP นี้คุณครูจะบอกถ้าในเล่นเกมปกติเนี่ยเห็นไหมในแต่ละตาเนี่ยเขาจะมีการกำหนดเวลาว่าเช่น ระยะเวลาในเกมนี้เช่น 20 วิ 30 วินะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาการ มานะครับมาทำวันนี้เกี่ยวกับการกำหนดเวลานะครับในการหมดเวลาเล่นนะครับระยะเวลาในการเล่นนะครับ ทีนี้นะครับให้นักเรียนเนี่ยมาที่ตัว chime นะครับมาที่ตัว chime นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้นักเรียนเนี่ย นะครับมาที่ when ธงเขียวคลิกเนาะเหมือนเดิม event ให้นักเรียนเลือก when ธงเขียวคลิก ครูเอาต่อด้านล่างกันแล้วกันเนาะ จะได้เห็นชัดๆ when ธงเขียวคลิก ทีนี้เราจะต้องตั้งตัวแปรอีกหนึ่งตัวนะครับ ชื่อว่า time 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 นะครับ time ในที่นี้คุณครูทำยังไงได้ไหมคุณครูเนี่ย set time to ก็คือกำหนดให้ระยะเวลาเล่นเกมเนี่ยมีเวลาทั้งหมด 25 วินาที25 นะครับ หลังจากนั้นครูจะให้ระยะเวลาเนี่ยลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆจนถึง0นะครับ ทีนี้ให้นักเรียนนะครับมาเลือกที่ forever นะครับ forever หลังจากนั้นนะครับเราก็จะลบเราจะให้มันลบลงไปทีละหนึ่งเราใช้คำสั่งที่ว่า change นะครับ change time ตรงเนี้ยถ้านักเรียนอยากจะให้เพิ่มขึ้นนักเรียนก็ใส่ตัวเลข1นะครับ แต่ตรงนี้ครูจะให้มันลบเวลาคือ 25 24 23 22 ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ลดลงแล้ว ทีนี้คุณครูจะมาเช็คนะครับ ให้นักเรียนมาที่ if นะ คุณครูจะมาเช็คดูว่า time เนี่ยมันหมดหรือยัง หรือว่า time เนี่ยมีค่าเท่ากับ0ไหมนะครับ ตรงนี้ ให้เลือก time ถ้าเกิดหมดเวลาแล้วก็คือ time เท่ากับ0เนี่ยให้ทุกอย่างหยุดทั้งหมดนะครับคำสั่งที่ทุกอย่างหยุดทั้งหมดให้นักเรียนมาที่ control และเลือกมาที่ stop all นะครับ ตรงนี้ ทีนี้เราลองเล่นเกมดูนะ อ๋อตรงนี้นะครับนักเรียนจะต้อง เมื่อกี้เห็นสังเกตว่ามันจะเวลาจะเร็วมากนะครับ ให้นักเรียนหน่วงเวลาด้วยนะ ตรงนี้นะให้นักเรียนเลือก เวท หน่วง1วินาทีนะครับลองดูนะ เห็นไหมมันจะลดลงเรื่อยๆเห็นไหมอย่าลืมนะตึง ตึก ก็เล่นไปเรื่องของกูเนาะ ตึง เก็บไปตอนนี้เวลาเหลือ13 12 11แล้วนะครับ 4 3 2 1 เห็นไหมพอมัน บทเท่ากับ0ปุ๊บทุกอย่างก็จะหยุดตามเงื่อนไขที่เราตั้งไว้นักเรียนอย่าลืมนะเมื่อกี้ครูลืมใส่เวทหน่วงเวลาตรงนี้นะครับเดี๋ยวนะถ้าเกิด time เท่ากับ0เมื่อไหร่เป็นยังไง ทุกอย่างก็จะหยุดนะครับอันนี้ก็เป็นการเพิ่มตัวเวลาเข้าไปนะครับนักเรียนก็ลองฝึกฝนลองทำดูนะครับ